ครับวันนี้
No ไม่ได้ดู
เมนูหนูครับ
เอ้ย
อันนี้ ลอกเทียนครับลอกเทียนเดี๋ยวจะทำการ อบหม้ออบครับ หม้ออบครับหม้ออบ
อันนั้นเธอจะน่าบานกันหมด
เดี๋ยว รอถอนขนเสร็จครับ รอถอนเสร็จก่อนอันนี้ยังเหลืออีก4ตัวครับทั้งหมด6ตัวครับ รอแป๊บนึง
อยู่กาได้ยัง
นี่ครับ
อะไรไอ้จุ เเนี่ยอะไรมีระบาดทาง
นี่ครับ ทั้งหมด6ตัวครับจุ่มเทียนครับ <laughs> ตัวนี้เทียนเยอะไปหน่อยครับ
เนี่ยมีข้างมีรอบเรกอีกเนาะ
ดูครับเดี๋ยวจะทำเมนูกันครับ
มาเลย
เสร็จแล้วครับ6ตัวครับชำแหละเรียบร้อย ไป
เอาไปไหนครับ
ไปจัดเมนูครับ
ย่างหมดเลย
ปาล์มจัดการครับ
ย่างหมดเลย
ครับไป
ไปครับไปครับ เช็คเอาจานน้ำมันด้วยเช็ค
ดูครับการหมักเครื่องครับ
เอาไว้กี่ตัว
เอาสามพอแล้วสามพอแล้ว
ย่างมาเลยย่างใบตุใบใช่
ย่างสามไป
นั่นเนาะ
มาครับหมักเครื่องครับเครื่องดูครับเครื่องนี้มีอะไรบ้างครับ
มี นัด
<laughs> มีนัดอะไรมีอะไรมีบ้าง
นั่งมัด
มีพริกไทย
มีพริกไทยสามารถสิบบาท
พริกแห้ง
แห้ง
ข่า
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้วก็ ไอ้
ใบมะยม
มั่ว <laughs> มันก็ไม่ได้ทำไมว่าใบมะยม นะครับในสูตรเด็ดครับเนี่ยแต่เราไม่ได้ย่างครับเราใช้อบเอาเลยครับ กรอบนอกนุ่มในครับเคยอบ
จุดวะจุด จึง
ใครจะนำมาขึ้นมาเลย
นี่หานะครับใส่กับดักกันครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
6แต้มครับ
ผลงานเมื่อคืนครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู
โมงไหน
เดี๋ยวมาดูตอนอบเลยครับ
เดี๋ยว
อบแล้วครับตั้งเวลาเท่าไหร่นะ
ประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง
เฮ้ยเพิ่ม
แต่ก็อาจจะไม่ถึงครับประมาณ 40-50 นาทีก็
แม่เปียกลงไหน
นี่ครับ อบ3ตัวครับเริ่มแล้วครับเปิด ยังครับยังไม่ได้เสียบไฟ
เอ้าปลั๊กสามตา
แล้วเราปลั๊กไหนอะ
สี่ตาอันนั้นก็เสียบอันนั้นให้ปรุงเกียร์เติม ไม่แต่โจมาดิ
สามตา โน่นครับต้องโน่นครับ
เอาเครื่องซักผ้านั่นแหละ
นั่นแหละ
มา
ต้องย้ายครับ
นั่นแหละมานั่นแหละ
ตั้งไว้แล้วตั้งไว้เลยครับ นี่ครับลองดูครับ แต่เคยอบครั้งหนึ่งอร่อยมากครับ มันจะ
ยังไงเหรอ
กรอบนอกนุ่มในครับ เมื่อกี้ทางโน้นตักไม่ได้ครับต้องย้ายมาทางนี้ครับ
อันนี้ไปอัน
นี่ครับ ผ่านมา1 ชั่วโมงครับ ผลงานครับไปยกไป ลองยกไปดู ตัวหนึ่งก่อนไปเอาตัวเล็กไปก่อน จานมาฉีกดูชิมดูก่อน ใช่ สุกไหมสุกแล้วเนาะสุกแล้วมันก็ ชั่วโมงหนึ่งนะ
เอาจานใส่ดิ
ชั่วโมงหนึ่ง จะไหนวะ สุกแล้วครับจะเป็น แจ๋วเลยครับ1 ชั่วโมงเต็มๆครับ
เอาเป็ดสับมา
จะลองสับดูครับ
หั่นยังไงเนี่ย
ก็เป็นชิ้นอย่างนั้นแหละ
เหมือนเราทำหมูเนาะ
โอ้โหครับยอดโอ้โหสุกจริงครับสุกครับ
สุก
แน่นอนครับ
สุกมากเลย
ครับ ไหนชิมคอคนชิมคนหนึ่งครับ
ปรับปองมันปิดแล้ว
อ่ะคนชิมอ่ะ ชิมหัว
นี่ครับ
ลูกบานบายไปไง
ยอด
อร่อย
อร่อยครับอร่อย
อร่อย
ฟันขโมงครับ รอมา1 ชั่วโมงครับ
อยู่แบบเฮ้ย
กระเม็ดกินมุด กระเม็ดครับ
กระเม็ดพริกเล
ไม่ใช่กระเม็ดอันนี้
กินหางครับกินหาง
ว่าตอนชิมมันกระเดาเตี้ยตอนเตะกระเดาเฮ้ย
ชิมหน่อย
มากินข้าว
ก็ชิมหน่อย
ดามแบบว่าเกลือกระตุ้ยแล้ว
ชิมหน่อย
ไม่อ่ะ
ไม่หน่อยแล้ว
อร่อยไหม
ให้ต้องกินปิ้ง มันจืด
จืดป่ะ
มันซ่า
ก็ คลิปนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวป้ามาชิมหน่อยป้า ชิมโชว์หน่อย เดี๋ยวจะได้ปิดคลิป
ชิมดู
น้ำจิ้มด้วยครับ
น้ำจิ้มใช่ไหม
นี่ครับดูครับ
สุดยอดสุดยอด
ยอดไหม โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่จานกำลังภัตตาคารลาเลยนี่